ตู้เชื่อม welpro super inverter นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้บอร์ดพังนะครับ ที่จริงมันมีจุดหนึ่งที่พังนะครับ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมท้ายคลิปผมจะบอกว่าจุดไหนของบอร์ดที่พังครับ เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดเก่าออกไปเทียบอะไรครับ ครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เป็น เป็นตู้เชื่อมของเป็น WELPRO นะครับ ครับ ตอนนี้ได้ไปซื้อบอร์ดใหม่มาแล้วนะครับ โดยทำการถอดบอร์ดเก่าไปเทียบ เอาบอร์ดใหม่มาครับ นี่ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนบอร์ดตัวล่างนะครับ ตอนนี้ครับ เห็นไหม บอร์ดตัวล่างนะครับ อันนี้ซื้อมานี่ครับตัวใหม่นี่ตัวใหม่นะครับ แต่ค่านะครับ ค่าก็จะ จะไม่ไม่ไม่ดีเท่าของแท้นะครับนะครับ สังเกตดูตรงไหนครับท่านผู้ชม สังเกตดูจากตรงนี้นะครับถ้าของแท้ก็จะเขียนว่า สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟาราดนะครับ อุณหภูมิบวกได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ส่วนตัวเนี้ยมันจะเขียนบอกว่า แปดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ บวกได้เป็น เนี่ยมันน้อยกว่านะครับ น้อยตรงนี้ เนี่ย ระหว่างของแท้กับของที่ของเทียบเนี่ย อันนี้ของจีนแท้ๆครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว โอ้ตา พอทำคลิปก็ จะมองไม่เห็น ตอนนี้ สี่สิบ แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะ สามสิบ แอมป์ตัวนี้ครับ เห็นไหม ความต่างนะครับ ความต่าง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองประกอบลงไปนะครับ เดี๋ยวประกอบ บอร์ดตัวนี้ลงไปก่อนแล้วผมก็จะมาทำให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำ ทำการใส่บอร์ดล่าง เข้าไปชั้นล่างนะครับ จะมีแผ่นเหลืองๆนะครับ นะ เอาเทินแผ่นเหลืองๆไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่ถอดออกมาแผ่นเหลืองๆก็จะรองแผ่นบอร์ดเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะใส่เสานะครับ เห็นไหม นะครับ เสาจะมีสี่เสาครับ ง่ายๆก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ท่านผู้ชมก็น่าจะใส่ได้ครับ ท่านผู้ชม แต่มันจะแคบนิดหน่อยครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ ให้ แผ่นรองนะครับ อยู่ใต้บอร์ดนะครับ แล้วก็เอาเสาค้ำลงไปนะครับ นะครับ แผ่นบอร์ดก็จะมีรูเจาะมาให้เราโดยพอดีเลยนะครับ เหมือนของเก่าเลย ถ้าจะใส่เสาแล้วก็จะยัดบอร์ดลงไปก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนถอดผมเคยแล้วครับ ผมว่าจะ ผมจะดึงบอร์ดออกมาพร้อมเสาแล้วก็มาถอดเสาข้างนอกไม่ได้ครับ <laughs> มันติดขอบครับ
อันนี้ไม่ครบก่อนแล้วก็ใส่ทีหลังได้ไหม ง่ายไหม
ติดขอบโครงของตู้เชื่อมครับ ก็เลยทำต้องให้
ไม่ได้
เราจำเป็นครับ ที่จะต้องใส่เสานะครับ ด้านในนะครับ อาจจะใส่ได้ข้างนอกสองตัวครับ แต่สองตัวเนี่ยต้องใส่ด้านในเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสวมครับ สวมบอร์ดไม่เข้ากับโครงของ ตัวตู้เชื่อมนะครับ อืมอืมนัดก่อน ต่อไปกัน อืม อืมเดี๋ยวใส่อีกอัน นี่อ่ะต่อไปกันก็ได้ อ่ะ หลังจากที่ใส่เสายึดบอร์ดเสร็จก็ให้ทำการประกอบนะครับประกอบสายไฟ เข้ากับบอร์ดให้ตรงที่เดิมนะครับ ท่านผู้ชมก็มีข้อแนะนำนะครับให้ถ่ายรูปไว้นะครับอันนี้ก็จะได้มาก็จะไปซื้ออะไรมาก็บางทีทอดไว้หลายวันเดี๋ยวลืมนะครับถ่ายรูปว่าปลั๊กไหนเป็นอยู่ตรงไหนเห็นไหม นะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูบอร์ดตัวเก่าผมนะครับย้อนไปดูครับผมจะ mark เอาไว้เห็นไหมครับเป็นจุดสีชมพูชมพูนะครับ อ่าหรือว่าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้เพราะว่า อาจจะทำให้เราลืมได้นะครับอ่าอันนี้ผมก็ ถ่ายรูปไว้นะครับย้อนกลับไปดูแล้วก็ประกอบ ครับ นี่ผมก็จะเริ่มงงแล้วนะครับนี่ครับเนี่ย <laughs> เริ่มสับสนนะครับว่าเอ่อสายไหนเป็นสายไหนแต่ต้องดูรูปภาพนิดนึงนะครับ เสียบผิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวช็อตนะครับ นี่ครับระหว่างสายฟ้ากับ สายสีฟ้ากับสายสีดำนะครับเดี๋ยว งงครับนี่ต้องเอาบอร์ดเก่ามาเทียบดูลักษณะก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับ ผมใช้ตัวเก่ามาเทียบแล้วก็ มาอยู่อีกสายนึงอยู่ตรงไหนครับหารูหาปลั๊กเสียบไม่ได้ครับหาตัวผู้ <laughs> นี่ครับผลของการถ่ายรูปไว้มันก็ดีอย่างนี้แหละครับว่าเราจะได้กลับไปย้อนดูได้นะถ่ายวิดีโอเอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้เนี่ย หลังจากนั้นผมก็จะใส่สายสีฟ้านะครับตรงนี้ สายสีดำก็ไปเสียบอยู่ตรงหลังแคปทางนู้นนะครับเห็นไหม นี่ก็ถือว่าเสร็จนะครับแล้วก็ เดี๋ยวยึดยึดน็อตเสาล่างนะครับอ่าข้างล่างก็มีน็อตอีกนะครับพอเสียบ พยายามเสียบให้แน่นนะครับจะให้เกิดอาการอาร์คได้ ตรวจเช็ค
เออ
ปลั๊กที่เสียบทุกตัวก็คือให้แน่นนะครับ อีกฝั่งทางนู้นก็มีอยู่สองปลั๊กนะครับอ่าแต่ผมไม่ต้องทำให้ดูเพราะมันง่ายครับฝั่งนู้นมีแค่สองปลั๊ก
อย่าเห็นอันนู้นด้วยอยู่อย่าเห็นไกลๆเลย
ตอนนี้ผมก็จะทำการ ใส่สวิตช์ไปเลยนะครับอ่าสวิตช์ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ
เทียบสวิต ประกอบเทียบ
เป็นสวิตช์สี่ขา ครับ เดี๋ยวผมจะประกอบสวิตช์ลงไป คือตู้นี้มันสวิตช์เก่ามันน่าจะไม่มันน่าจะพังไปเลยนะครับไม่มี นะครับไม่มีสวิตช์มานะครับเห็นไหมครับตอนที่ทดสอบผมก็ใช้สายไฟนะครับมาเสียบแทนนะครับมาเสียบดูเช็ค เช็คว่าแผงวงจรตัวไหนนะครับที่มันพังนะครับ ผมใช้สายไฟในการเช็คก็เลยซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนเลยนะครับ ตอนเสียบก็ก็ให้แน่นนะครับถ้าเกิดไม่แน่นเราก็ใช้ครีมบีบ เอาปลั๊กตัวเมียให้มันแน่นก่อนนะครับ
ลองดูอย่าง
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แน่นแล้วสวิตช์มันจะร้อนนะมันอาร์คมันร้อนแล้วก็จะทำให้ พังนะครับสวิตช์เปื่อยนะครับเพราะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ให้ถูกคู่ครับใส่ถูกคู่ ครับผมจะใส่ตรงเป็นขีดนะครับเป็นขีดหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับเลขศูนย์อยู่ด้าน ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า
เสียบปลั๊ก
จากนั้นผมก็จะลอง
เอส มีตัดไหม
นะเดี๋ยวตอนนี้จะลองเสียบปลั๊ก มีพัดลม
เปิดยัง
นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์แล้วนะครับนี่
ยังไม่เปิดนะเนาะ
ไฟหมุนหมุนการทำงาน นะครับ อ่า อันนี้หมุนการทำงานนะครับไฟก็ทำงานนะครับ นี่ ไฟก็แจ้งสถานะการทำงานนะครับอ่าหมุนทางนี้ เห็นไหมครับ power นะครับ ก่อนที่จะทำการปิดฝาครอบแล้วก็เอาไปเชื่อมนะครับเดี๋ยวตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าน็อตทุกอย่างแน่นหรือไม่ ขันน็อตตัวนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับร้อยดูความเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวจะประกอบฝา ไม่ต้องรีบครับท่านผู้ชมตรวจสอบให้ละเอียดนะครับเพราะว่าบอร์ด บอร์ดเราก็ซื้อมาทั้งพันสองนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดซื้อเครื่องใหม่ก็น่าจะหกเจ็ดพันนะครับตอนนี้หกพันกว่าบาทเจ็ดพันกว่าบาท เพราะฉะนั้นต้องเอาให้แน่นอนอ่า แทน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  เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเชื่อมให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับท่านผู้ชม เสียงเดินนิ่มกริบเลยครับของเขาก็ดีครับดีจริงครับ นะครับดีกว่าเราไปซื้อใหม่นะครับนี่ครับ เราก็เปลี่ยนบอร์ดเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอาให้ดูว่าไอ้ตรงไหนมันเสียครับแต่ผมหาซื้อไม่ได้ผมก็เลยต้องซื้อทั้งแผ่นซื้อทั้งบอร์ดล่างเลยครับ เอาเอาแล้ว
เกล็ดกระเด็ด
แรงเลยครับ ดึงดองดองดองเลยโอ้โหเห็นไหม
ไทเทไทเท
เอาแรงไม่แรงคิดดูครับนี่นี่ครับ ผมเปลี่ยนแผงเนี่ยที่จริงนะผมอยากจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับนี่ไอตัวเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนเฉพาะไอตัวนี้แหละความจริงนะครับ สองตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ไหนๆตัวเนี้ยผมว่าแคปมันน่าจะ มันมันจะน้อยลงแต่ว่าตัวเนี้ยมันเสียนะครับเนี่ยตัวเนี้ยผมเช็คดูแล้วมันเสียแล้วมันตัดไฟมันตัด นะครับ ซื้อไม่ได้ก็เลยซื้อมาทั้ง มาทั้งแผงนะครับ มาทั้งแผ่นมาทั้งบอร์ดเลย อันนี้เป็นบอร์ดล่างนะครับ บอร์ด cab ครับ ใครใครเห็นว่ามัน มันจะมันดีมันมี ที่ผมทำเนี่ยมันมันมีประโยชน์แล้วก็เอาไปเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างได้นะครับ ไม่ได้ไปห่วงเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ครับ ไม่ห่วงแนะนำกันเอาโอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีก ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ